เฮ้ยเด็ดๆไปน้อง
<laughs> เด็ดๆไปน้อง
ถ้าเองรู้ว่าหลังพี่สักอะไรแล้วเองจะหนาว
<laughs>
ไอ้ ทำอย่างนี้กับเพื่อนพี่ไม่ได้นะ
ไอ้คนปั่นนี่ <laughs> ล้มแล้วดูนายคนนี้ครับมาสเตอร์ครับมาสเตอร์
เหลือพี่คนเดียวแล้วล่ะสิ
สู้เขาเบ้ เล่นอะไรเล่นอูซี่มินิอูซี่ด้วยนะ หัวแตกปะเนี่ย เรียบร้อย
พี่ขอโทษ เฮ้ย อย่าดีกว่าไอ้น้องเชื่อพี่ เฮ้ย
ขอลบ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 
ให้เกียรติพี่บ้างไอ้น้อง
<laughs> กูชอบว่ะ
รู้ว่าหลังพี่สักอะไรแล้วเองจะหนาว
สักอะไรจะหนาวนะเว้ยมึงดู <laughs> สองตัวเชื่อกูสวยแล้วไม่มีผมไม่มี skill ตัวละครครับ
เด็ดเด็ดไปสอง
ไอ้สอง อุ้ยสี่ตัวเฮียยากละ
ไอ้สองพี่ขอโทษพี่ไม่น่าห้าม
นี่ไงห้าวไปแล้ว
สามใจเย็นๆพี่รู้ว่าฝีมือน้องดี เด็ดๆไปน้อง ไปดูข้างล่างไอ้สอง ถ้าตรงนี้มีน้องพี่ก็อุ่นใจ ใจเย็นไอ้สอง
เกือบตายเฮีย
ใจเย็น
<laughs> ไอ้เหี้ย
พี่เชื่อว่าน้องทำเต็มที่แล้ว ไม่เป็นไร
สุดยอดพี่ผมชอบพี่ว่ะเอาไปเลย1 ล้านแต้ม
นี่จะไม่คุยกับพี่เลยหรือไง
<laughs> อัดคลิปอยู่พี่ผมอัดคลิปอยู่ครับ ลืมซื้อของไอ้เหี้ย
วิ่งไปโง่ๆแล้วให้มันยิงหัวครับพี่
ถ้าเองรู้ฝีมือข้าแล้วเองจะ
ดาวดาวดาว
เดี๋ยว เชี่ยระเบิดอีกแล้ว
เฮ้ย เด็ดๆไปน้อง
Double kill.
เจ็บไป หลังก็แพงนะ
เรียบร้อย
เดียว
พี่ไม่ได้แพ้
โอเคสวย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 
Triple kill.
ผม
กับผมที่คิดว่าชนะแล้วเลยทำสิ่งนี้ครับ ผมแบกแล้วทุกคนไอ้เหี้ยกูเป็นสายแบกไอ้สัตว์รู้ว่ากู
เฮ้ย ทำอย่างนี้กับพี่ไม่ได้นะ
เอ้า กูรู้ว่าเอารู้ว่าจบเกมแล้ว
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ เฮ้ย ไอ้สัตว์ อย่าพูดคำนี้กับกูนะ
<laughs> นักคอมสองครับนักคอมสอง
เป็นอะไรครับ แกงคิวไหมพี่แกงคิวกับผมยังไง
อะไรนะพี่ไม่ได้ยิน
แกงคิวไหมพี่ใครจะได้คิวเยอะ
แข่งคิวนี่กูชนะแน่นอนนะ10 คิวไอ้
พี่เองต้องเอาโทรศัพท์เข้าไปใกล้ๆปากนั่นแหละเพราะข้าไม่ได้ยินเจ้า
<laughs>
แข่งคิวไหมครับแข่งคิวไหมครับหัวแตกเลยพี่ วิ่งมาชุบก่อนพี่
เฮ้ยพี่อยู่ตรงนี้นะทันไหม
ทันครับขึ้นบันไดมาก็
ไอ้เหี้ยแล้วก็เดินมาไกลขนาดนี้แล้วมึงให้ไปชุบ
พี่คนเก่งยังไงก็ทันครับ เฮ้ยจะตายแล้วเนี่ย
โอ้ยเชี่ยมันหญ้าบังหมดแล้วอะไม่เห็นเลย ประมาทอะ
ก็ได้
บัสเซอร์สู้ๆครับพี่
เฮ้ยพี่ถนัดปืนนี้ไอ้สอง
ไอ้สอง
เหลือพี่คนเดียวแล้วสิจะให้พี่เก็บสีก็เป็นไปไม่ได้
เดดเดอร์
เป็นไปไม่ได้ครับออกมองเลยครับออกมองเลยพี่เรื่อง damage
เฮ้ยอย่าให้พี่แกเอาบอกพี่แกเขาเล่นโหด
จังหวะนี้ครับฟักทอมสันมา
เฮ้ย
วิ่ง เรียกที่อะไรครับ
พี่ขอโทษพี่ไม่น่าห้าวเลย
โคตรปั่นไอ้เหี้ยกูชอบคนนี้ไว้สัส
อย่าให้ถึงมือพี่เลยน้อง พี่รู้ว่าฝีมือน้องดีกว่าพี่
รู้แต่พูดว่าฝีมือพี่เก่งกว่า
ผมไม่ชอบจริงนะ
ไอ้สอง อยู่ข้างหลังเจ้า เฮ้ย
First blood.
เบอร์สาม
โดนหัวไม่ตาย
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
อย่าให้พี่ต้องลุกขึ้นมาเลย
โอ้โหมีไม่โดนหัวเลยวะ
ให้พี่ตายอย่างสงบ
เจอด้วยครับ
เฮ้ย ว่า แม่นเหมือนจับวาง อียะ พี่บอกแล้วไงว่าเพื่อนพี่มันร้อน
ใช่มันมีกองใครนะเพื่อน
Double kill.
ว้าว
ว่า นี่ฝีมือเหรอนี่
ดูสกอร์ผมครับ
เด็ดไปน้อง
ที่เขา15น้อง24ครับอุ้ย
ใจเย็นนิดนึง
หาที่เนียนหาที่เนียน
พี่ขอโทษพี่ไม่น่าเอา มันมาแล้ว
สองตัว ตอนนี้ไม่ต้องใช้ลูกซองหรอกแค่นี้แหละ
พี่ก็ขอปากด้วย ว่า ยังแม่นเหมือนจะ เฮ้ยเด็ดๆไปน้อง
Double kill.
ว่า
Triple kill.
วาง
โอ้โห
ว่า ครับได้
แบกครับน้องๆพี่แบกลุงเฮ้ยไม่ใช่ลุงพี่นะครับ1 2 3 อุ้ยขึ้นพันสองแล้ววะ
พี่ไม่ได้แพ้ พี่แค่ออมมือให้เฉย
โอ้โหเก่งเกินโอ้โห6,000แล้ว นี่แหลงกันเนี่ยที่คุณเล่นแหลงอยู่เนี่ยโธ่ Let's go ดูสกอร์ดิ